สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LLDAILY นะครับ คลิปนี้เนี่ยเราจะมาอัปเดตเรื่องราวของลิซ่าแบบปังๆ ขอเริ่มที่เรื่องของ Rockstar กันก่อนเลยดีกว่านะครับ Rockstar ถึงแม้ว่าจะเป็นเพลงแรกของ Alter Ego ที่ปล่อยมา ปล่อยมานานหลายเดือนแล้ว และยังไงนะครับ Rockstar เขาก็ยังเดินหน้าสร้างความปังในทุกๆวันจริงๆ ล่าสุดนี้แฟนๆเนี่ยเขาก็ออกมาพูดถึงกันนะครับพร้อมกับขอพลังให้ไปช่วยกันสตรีมกันด้วยในตอนนี้เนี่ยเหลืออีกเพียงแค่ แปดจุดสอง ล้านสตรีมนะครับ เขาบอกว่าจะสามารถทุบยอดสตรีม ห้าร้อย ล้านครั้งบน Spotify กันได้แล้ว ดังนั้นก็ไปกันเลยทุกคน ใครที่แบบเป็นสาย Spotify อยู่แล้ว สตรีมเพลงของ Lisa ฟังเพลงของ Lisa ทุกวันอยู่แล้ว เน้นที่ Rockstar กันนะครับ ตอนนี้มียอดทั้งหมดเนี่ย สี่ร้อยเก้าสิบสองล้านแปดแสนห้าหมื่นสามพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ สตรีม เราต้องการอีกประมาณ แปดจุดสอง ล้านนะครับ ก็จะทำให้ Rockstar ของ Lisa เป็นเพลงที่มียอดสตรีมทะลุ ห้าร้อย ล้านกันไป ดังนั้นปีนี้เรามามอบของขวัญให้กับ Lisa ด้วยยอดสตรีม Rockstar ที่ทะลุ ห้าร้อย ล้านสตรีมกันดีกว่าทุกคนไปกันเลยนะครับ ของขวัญสุดพิเศษนี้ Lisa เนี่ยถ้าหากได้รับจะต้องดีใจมากแน่นอน Rockstar เพลงที่ Lisa ชูความเป็นตัวเองด้วย แล้วก็ชูความเป็นไทยไว้ในนั้นใน เอ็ม วี นะครับ ตามไปดู เอ็ม วี กันและก็ต้องไปสตรีมใน Spotify กันให้เยอะๆเลย วันนี้ใครฟัง Rockstar บน Spotify กันมาแล้วบ้าง คอมเมนต์มารายงานตัวกันหน่อย ส่วนใครที่ยังรีบเปิด Spotify แล้วก็ไปสตรีม Rockstar กันได้เลยนะครับ ยังไม่หมดเพียงเท่านั้น ยังมีเรื่องปังๆของ Lisa เพิ่มเติมด้วยกับ Guinness World Record นั่นเอง ที่ในตอนนี้เนี่ยเขามีการพูดถึงสำหรับจำนวนนะครับ Guinness World Record ของ K-pop ว่าศิลปิน K-pop Solo ที่สามารถทำยอดเนี่ยได้สูงที่สุด คนคนนั้นมงลงที่ลิซ่าของเรานั่นเองนะครับ โซโล่ K-pop ที่มีสถิติโลกแบบ Guinness World Record มากที่สุดในประวัติศาสตร์ลิซ่าลาลิสามโนบาล เก้า สถิติด้วยกันนะครับบน Guinness World Record ที่ลิซ่าสามารถทำไปได้ และ Top หก หรือว่า หก อันดับเนี่ยก็จะมี Blackpink อยู่ สอง คนคือลิซ่าในอันดับที่ หนึ่ง และโรเซ่ในอันดับที่ สอง ลิซ่ามี เก้า โรเซ่มี แปด ฝาแฝดของ Blackpink นี่คือ สอง ตัวแทนของวงนะครับที่เข้ามาอยู่ใน หก อันดับแรกของศิลปินโซโล่ที่มียอด Guinness World Record สูงที่สุดของ K-pop นั่นเองปิดจบกันที่เรื่องนี้ไปเลยดีกว่า อย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับว่าที่เกาสงเนี่ยเขามีเทศกาลเกี่ยวกับไก่ทงไก่ทอดอะไรกันเกิดขึ้น และลิซ่าเองเนี่ยก็เพิ่งสร้างความปังไว้ที่เกาสง เป็นซอฟต์พาวเวอร์แบบดีๆนั่นเองนะครับ เขาบอกว่านี่คือเทศกาลไก่ทอดเกาสงและแผงของร้านที่ลิซ่าเนี่ยเขาลงไว้ใน ไอ จี Story จนกลายเป็นไวรัลคนแห่ไปตามกินกันแบบเพียบเลยเนี่ยเขาก็มาร่วมงานในครั้งนี้ด้วย ทำแถวนะครับ ต่อแถวกันยาว เรียกได้เลยว่ายาวสุดๆในงาน ดังนั้นนี่คือ mass มากๆ และลิซ่าของเราเนี่ยสร้างเรื่องเอาไว้ ทางเกาสงเนี่ยเขายกให้ลิซ่าเป็น queen ของเทศกาลไก่ทอดเกาสงเลยก็ว่าได้ ทั้งๆที่ลิซ่าเนี่ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง ไม่ได้ไปในงานนี้ หรือว่าไม่ได้มีอะไรเกี่ยวกับลิซ่าภายในงานเลย มีเพียงแค่ร้านที่ลิซ่าเนี่ยเคยไปทานแล้วก็ลงไว้ใน ไอ จี นะครับ ไปออกบูธในงานครั้งนี้ แต่ก็ทำความปังให้กับงานจนคนเนี่ยอึ้งกันไปเลยว่าโอ้โห แถวยาวมาก ยาวแบบยาวยาว แปดร้อย เมตรเลยนู่นนะครับ แถวอยู่หน้าร้าน ปลายแถวเนี่ยอยู่ไหนไม่รู้ เพราะว่าคนเนี่ยเขามารอชิมร้านนี้กันเพียบ ซอฟต์พาวเวอร์ปังๆ ซอฟต์พาวเวอร์ให้ประเทศไทยแล้ว ลิซ่ายังซอฟต์พาวเวอร์ที่เกาสงกันด้วย เขาก็เลยยกลิซ่าเป็น Queen of เทศกาลไก่ทอดจากแฟนเกาสงกันเลยทีเดียวนะครับ ใครเห็นด้วยบ้างเอ่ย เม้นกันมา และกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ